ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ สามสิบ อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่า
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
ความว่า และจงทบทวนขณะที่องค์อภิบาลของเจ้าได้กล่าวแก่มาลาอิกะฮ์ว่า แท้จริงข้าจะทำให้มีผู้สืบแทนในแผ่นดิน พวกเขากล่าวว่า พระองค์จะทำให้มีผู้สร้างความเสื่อมเสียและหลั่งเลือดกันบนแผ่นดินหรือ ขณะที่พวกเราได้สดุดีด้วยการสรรเสริญพระองค์และให้ความบริสุทธิ์แด่พระองค์ พระองค์กล่าวว่าแท้จริงข้ารู้ในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้คำอธิบายของอายะนี้ พระองค์อัลลอฮ์ทรงขึ้นต้นอายะนี้ด้วยการบัญชาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำเรื่องที่จะกล่าวต่อไปนี้ไปบอกแก่ประชาชาติของท่านเพื่อให้ทบทวนและพิจารณา ท่านอิบนุญะรีรได้กล่าวว่านักภาษาบางท่านแสดงทัศนะว่า คำว่าอิสในอายะนี้เป็นถ้อยคำเพิ่มเติมในทางภาษาเท่านั้นไม่ได้มีความหมายทางคำสั่งแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นนักภาษาในกลุ่มนี้จึงระบุความหมายของอายะนี้ว่าและองค์อภิบาลของเจ้าได้กล่าวแต่อิบนุญะรีรปฏิเสธทัศนะนี้บรรดานักอรรถอธิบายอัลกุรอานบรรดานักอรรถอธิบายอัลกุรอานต่างก็ยืนยันความหมายคำว่าวะอิสในอายะนี้คือคำสั่งใช้ หมายถึงจงรำลึกจงทบทวนจงใคร่ครวญและในทำนองเดียวกันนี้ คือคำสั่งแก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ทบทวนเพื่อนำเรื่องราวของอายะนี้ไปประกาศให้อุมมะห์ของท่านได้ทราบมิเช่นนั้นก็จะไม่มีมนุษย์คนใดได้ทราบถึงเหตุการณ์นี้เลยอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าแท้จริงข้าจะทำให้มีผู้สืบแทนในแผ่นดิน คำว่าผู้สืบแทนในที่นี้นั้นหมายถึงเหล่าพันธุ์ของมนุษย์จากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่งมิได้เจาะจงว่าเป็นผู้ใด ดังที่พระองค์ได้ทรงกล่าวว่า
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض.
ความว่าและพระองค์ผู้ทรงทำให้พวกเจ้าเป็นผู้สืบแทนในแผ่นดินซูเราะห์อันอันอามอายะที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าและอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
يجعلكم خلفاء الأرض.
ความว่าและได้ทำให้พวกเจ้าเป็นผู้สืบแทนในแผ่นดินซูเราะห์อันนัมอายะที่หกสิบสอง และอัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่า
ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون.
ความว่าและหากเราประสงค์ เราก็จะทำให้มาลาอิกะฮ์สืบแทนในแผ่นดินหลังจากพวกเจ้าซูเราะห์อัสซุครุฟอายะห์ที่หกสิบอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวว่า
فخلف من بعدهم خلف.
ความว่าชนอีกรุ่นหนึ่งได้สืบแทนต่อจากพวกเขาซูเราะห์มัรยัมอายะห์ที่ห้าสิบเก้าท่านอิบนิกะซีรกล่าวว่าเป้าหมายของคำว่าผู้สืบแทนณที่นี้นั้นมิได้เจาะจงเฉพาะนบีอาดัมเท่านั้นมิเช่นนั้นแล้วข้อความถัดมาที่มาลาอิกะฮ์กล่าวว่าพระองค์จะทำให้มีผู้สร้างความเสื่อมเสียและหลั่งเลือดกันบนแผ่นดินหรือก็จะเป็นการตำหนินบีอาดัมหากแต่คำพูดของเหล่ามาลาอิกะฮ์มีเป้าหมายถึงเหล่ามนุษย์ที่ทำการหลั่งเลือดและสร้างความเสื่อมเสียบนแผ่นดินโปรดดูตัฟซีรอิบนิกะซีรเล่มที่หนึ่งหน้าที่เก้าสิบเก้าท่านอิบนุจาริดกล่าวว่าความหมายของคำว่าผู้สืบแทนตามที่อัลลอฮ์ได้กล่าวนี้คือผู้สืบแทนจากศตวรรษหนึ่งสู่อีกศตวรรษหนึ่งมาลาอิกะฮ์กล่าวว่า พระองค์จะทำให้มีผู้สร้างความเสื่อมเสียและหลั่งเลือดกันบนแผ่นดินหรือ ข้อความนี้มีผู้สร้างความคลุมเครือว่ามิได้หมายถึงมาลาอิกะฮ์เป็นผู้ที่กล่าวเพราะลักษณะของมาลาอิกะฮ์นั้นจะต้องปฏิบัติตามและไม่ฝ่าฝืนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ ขณะที่อัลลอฮ์กล่าวว่า จะให้มีผู้สืบแทนบนแผ่นดินมาลาอิกะฮ์กลับแย้งพระองค์ว่า พระองค์จะทำให้มีผู้สร้างความเสื่อมเสียและหลั่งเลือดกันบนแผ่นดินหรือ ดังนั้นพวกเขาจึงอธิบายว่ามีผู้ที่กล่าวแต่ไม่ใช่มาลาอิกะฮ์กล่าว แต่การอธิบายเช่นนี้ไม่สามารถหาต้นเรื่องได้เป็นเพียงการใช้เหตุผลสันนิษฐานเอาเท่านั้นความจริงแล้วถ้อยคำที่พระองค์อัลลอฮ์เล่าให้ฟังนี่คือคำกล่าวของมาลาอิกะฮ์จริงๆและก็ไม่ได้เป็นถ้อยคำที่เหล่ามาลาอิกะฮ์แสดงทัศนะคัดค้านพระองค์อัลลอฮ์ดังที่พวกเขาเข้าใจแต่เป็นการทูลถามเพื่อขอทราบข้อมูลเท่านั้นท่านอิบนุจาริดกล่าวว่าท่านอบูกุเลบเล่าให้เราฟังจากท่านอุสมานบินซาอีดเล่าให้เราฟังจากท่านบิชบินอุมาเราะห์เล่าให้เราฟังจากท่านอบีวักจากท่านดอฮักจากอิบนีอับบาสกล่าวว่ายินเป็นผู้ที่มาอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ก่อนมนุษย์พวกเขาได้สร้างความเสื่อมเสียและก็ได้หลั่งเลือดกันเองโดยต่างสังหารซึ่งกันและกันท่านซุดดี้ได้รายงานจากท่านอิบนีอับบาสจากอิบนีมัสอูดและจากซอฮาบะห์ท่านอื่นๆว่าอัลลอฮ์ได้ให้มาลาอิกะห์รู้ถึงพฤติกรรมของลูกหลานอาดัมดังนั้นมาลาอิกะห์จึงได้กล่าวถามประโยคนี้และคำรายงานของท่านดอฮะก่อนหน้านี้จากอิบนีอับบาสที่ว่า ยินได้เคยสร้างความเสื่อมเสียบนแผ่นดินก่อนที่จะมีมนุษย์ ดังนั้นมาลาอิกะฮ์จึงได้กล่าวถ้อยคำนี้ ซึ่งเป็นการเปรียบพฤติกรรมระหว่างยินกับมนุษย์ มาลาอิกะฮ์กล่าวว่าขณะที่พวกเขาได้สดุดีด้วยการสรรเสริญพระองค์ และให้ความบริสุทธิ์แด่พระองค์ อย่างนี้คือหนึ่งในลักษณะของเหล่ามาลาอิกะฮ์ที่พระองค์อัลลอฮ์ทรงแจ้งให้ทราบ ท่านซุดดีกล่าวว่า จากอบีมาลิก และจากท่านอบีซอและห์ จากอิบนีอับบาส และจากท่านมุรเราะห์ จากอิบนีมัสอูด และซอฮาบะห์อีกกลุ่มหนึ่ง ขณะที่พวกเราได้สดุดีด้วยการสรรเสริญพระองค์ และให้ความบริสุทธิ์แด่พระองค์ พวกเขากล่าวว่าหมายถึงเราได้ให้ถวายพรแก่ท่าน ท่านมุญาฮิดกล่าวว่า ขณะที่พวกเราได้สดุดีด้วยการสรรเสริญพระองค์ และให้ความบริสุทธิ์แด่พระองค์ คือเราได้ให้ความยิ่งใหญ่แด่พระองค์ ท่านดอฮักกล่าวว่า คือการให้ความบริสุทธิ์ ส่วนถ้อยคำที่ว่า พระองค์กล่าวว่า แท้จริงข้ารู้ในสิ่งที่พวกเจ้าไม่รู้ จะนำมาอธิบายในอายะถัดไป อินชาอัลลอฮ์